สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาในวันนี้นะคะ วันนี้เอาผักชีไร้ดินมาฝากนะคะ มาให้ชมกันนะคะสำหรับใครที่เคยดูคลิปของแนนแล้วอยากดูว่าผักชีที่ปลูกในน้ำหน้าตาเป็นยังไงปลูกได้ผลจริงไหมนะคะ เห็นแนนปลูกแล้วไม่ค่อยเห็นแนน เอาต้นโตมาให้ดูนะคะ วันนี้แนนเอาเอาผักชีมาให้ดูเนาะ วันนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้เข้าสวนเดี๋ยวจะเข้าช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายผักที่อยู่หน้าบ้านให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ผักน้องน้องเจอฝนกันนะคะ ดังนั้นก็เลย